ผีญี่ปุ่นและตำนานเรื่องเล่าสยองขวัญ ตอน เศษหัวกระโหลก พระอาทิตย์กำลังตกดินตอนที่พวกเขาเดินทางมาถึงตีนเขา ที่ตรงนั้นไม่มีวี่แววของสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานของน้ำ ร่องรอยของพืชหรือเงาของนกบิน ไม่มีอะไรนอกจากความว่างเปล่าที่กลายเป็นความรกร้าง และยอดเขานั้นก็เลือนหายไปในท้องฟ้า แล้วพระโพธิสัตว์ก็ตรัสกับพระสาวกหนุ่มของพระองค์ว่า สิ่งที่เจ้าถามไว้นั้นจะปรากฏให้เห็น แต่ที่แห่งนิมิตนั้นอยู่ห่างไกล และหนทางก็ขรุขระ จงตามเรามาและอย่ากลัว เจ้าจะมีพลัง ช่วงเวลาพลบค่ำนั้นค่อยๆ มืดลงขณะที่สมณะสององค์ปีนขึ้นเขา ไม่มีเส้นทางที่เคยโดนเหยียบย่ำมาก่อน หรือเครื่องหมายใดๆ ที่แสดงว่าในอดีตเคยมีคนเคยมาที่นี่ บนเส้นทางมีเศษชิ้นส่วนร่วงหล่นลงมาไม่หยุดและกลิ้งลงไปอยู่ใต้เท้า บางครั้งมวลที่หลุดออกมานั้นก็จะส่งเสียงกระทบกันเป็นเสียงสะท้อนกลวงๆ บางครั้งสิ่งที่โดนเหยียบย่ำนั้นก็จะแตกออกคล้ายเปลือกหอยดวงดาวส่องแสงคมกริบเร้าใจ ความมืดปกคลุมทุกขณะ อย่ากลัวเลยสาวก พระโพธิสัตว์ตรัสแล้วทรงนำทาง ที่นั่นไม่มีอันตราย แม้หนทางจะมืดมิดก็ตาม สมณะสององค์ปีนขึ้นเขาไปภายใต้ดวงดาวอย่างรวดเร็ว และปีนขึ้นไปเรื่อยๆ ด้วยความช่วยเหลือของพลังเหนือมนุษย์ ผ่านเนินเขาสูงปกคลุมไปด้วยหมอก และด้านล่างนั้นแลเห็นสิ่งที่กว้างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เมื่อยิ่งปีนสูงขึ้นไป เมฆก็ไหลท่วมท้นราวกับเป็นกระแสขึ้นลงของทะเลน้ำนม ชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่าที่สมณะทั้งสองปีนขึ้นไป รูปทรงทั้งหลายที่มองไม่เห็นนั้นก็ต้องยอมจำนนให้กับก้าวย่างดังกรอบแกรบเบาๆของพวกเขา และกลายเป็นไฟเย็นที่ส่องประกายขึ้นมาพร้อมกับมอดดับไปในทุกครั้งที่เขาหยุดฝีเท้า ทันทีที่สมณะหนุ่มยื่นมือไปจับอะไรบางอย่างที่ลื่นๆ แต่ไม่ใช่หินและยกขึ้นดู เขาก็รู้สึกได้อย่างเลือนลางถึงการท้าทายความตายอย่างรุนแรง อย่ารีรอสาวก เสียงสมณะผู้ใหญ่เร่งเร้า ยอดเขาที่เราต้องไปให้ถึงยังอยู่อีกไกลมาก สมณะทั้งสองปีนฝ่าความมืดขึ้นไปและรู้สึกว่าเท้ากระทบกับอะไรแปลกๆตลอดเวลา เมื่อมองไปก็เห็นหนอนไฟนอนตายอย่างเยือกแข็ง เกลื่อนกลาดไปตลอดทางจวบจนขอบฟ้าแห่งราตรีนั้นเริ่มเป็นสีเทา หมู่ดาวเริ่มพร่ามัวและปรากฏแสงสว่างขึ้นทางทิศตะวันออกถึงกระนั้น สมณะทั้งสองก็ยังปีนขึ้นไปอย่างว่องไว ด้วยความช่วยเหลือจากพลังเหนือมนุษย์ ขณะนี้ความตายเย็นเยือกอยู่รายรอบตัวพร้อมกับความเงียบงันน่าตกตะลึง เปลวเพลิงสีทองปรากฏขึ้นทางทิศตะวันออก จากนั้นสิ่งแรกที่ปรากฏแก่สายตาของสมณะหนุ่มคือความสูงชันซึ่งเผยให้เห็นความเวิ้งว้าง เขารู้สึกสั่นสะท้านและเสียวซ่าน เพราะที่ตรงนั้นไม่มีพื้นดินเลย ไม่ว่าด้านใต้โดยรอบตัว หรือเหนือขึ้นไป มีก็เพียงกองพะเนินเทินทึกลูกหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยกระโหลกศีรษะและเศษซากเถ้ากระดูกกระจัดกระจายอยู่จนมองดูน่าขนลุกขนพอง พร้อมกับแสงวิบวับจากฟันที่ส่องประกายทะลุกองกระดูกออกมา เหมือนแสงแวววาวของเปลือกหอยไม่เรียบในกองสาหร่ายทะเลที่ลอยตามกระแสน้ำ อย่ากลัวเลยสาวก เสียงร้องดังของพระโพธิสัตว์ จิตใจอันเข้มแข็งเท่านั้นถึงจะพาไปยังสถานที่แห่งนิมิตได้สำเร็จ ด้านหลังสมณะ โลกได้หายไปแล้ว ไม่เหลืออะไรเลย นอกจากก้อนเมฆเบื้องล่าง และท้องฟ้าเบื้องบน คั่นกลางด้วยกองกะโหลกศีรษะ มหึมาลาดเอียงขึ้นไปจนสุดสายตา ดวงอาทิตย์ปีนขึ้นไปพร้อมผู้ปีนเขาด้วย แสงอาทิตย์นั้นดูไร้ความอบอุ่น แต่เย็นเยือกคมกริบประหนึ่งดาบ ความน่าหวาดเสียวของความสูงและความลึกสุดแสน กับทั้งความเงียบงันน่าเกรงขามที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั้นก็โถมเข้าใส่สมณะหนุ่มและจับขาเขาไว้ จนพลังทั้งหมดหายไปในทันใด สมณะคร่ำครวญเหมือนคนหลับใหลในความฝัน เร็วเข้า เร็วเข้าสาวก พระโพธิสัตว์ตรัสเสียงดัง ช่วงกลางวันนี้สั้นนัก และยอดเขายังอยู่อีกไกลมาก แต่สมณะหนุ่มก็ร้องลั่น ผมกลัว กลัวอย่างบอกไม่ถูก และผมหมดพลังแล้ว พลังจะกลับคืนมาสาวก พระโพธิสัตว์ตรัสตอบ ลองมองดูด้านล่าง ด้านบน และรอบๆตัว แล้วบอกสิว่าเจ้าเห็นอะไร ผมทำไม่ได้ สมณะหนุ่มร้องลั่นตัวสั่นและยึดเกาะแน่น ผมไม่กล้ามองลงไปข้างล่างนั่น ที่ด้านหน้าและรอบๆ ไม่มีอะไรอื่นนอกจากกะโหลกคน แต่สาวก พระโพธิสัตว์ตรัสพลางหัวเราะเบาๆ เจ้ายังไม่รู้หรอกว่าภูเขานี้เกิดจากอะไร สมณะอีกคนหนึ่งตัวสั่นเทาแล้วพูดซ้ำๆว่า ผมกลัว ผมกลัวเหลือเกินที่นี่ไม่มีอะไรเลย นอกจากหัวกระโหลกที่นี่คือภูเขาหัวกะโหลก พระโพธิสัตว์ตรัสตอบ แต่รู้หรือเปล่าสาวก กระโหลกทั้งหมดนั่นเป็นของเจ้าเอง มันกองสุมขึ้นจากความฝัน ความหลง และความอยากของเจ้าเองในทุกๆครั้ง ไม่มีสักอันในกองนั้นที่เป็นของคนอื่น กระโหลกทั้งหมด ทั้งหมดโดยไม่มีข้อยกเว้น มันเคยเป็นของเจ้าจากหลายพันล้านชีวิตของเจ้าในอดีต หากสนใจอ่านเต็มเล่มของลาฟคาดิโอ สามารถสั่งซื้อได้ที่ LINE @arrow11 นะคะ